สวัสดีครับ วันนี้เราสองคนมาอยู่ที่ คลองสิบห้านะครับ ที่เขาเรียกว่าหมู่บ้านอะไรนะต้นมต้น
หมู่บ้านดอกไม้
หมู่หมู่บ้านดอกไม้หรือหมู่บ้านไม้ดอก
ไม้ดอกสวยครับเนี่ย
เออเราแวะมาดูนี่ช่วงนี้ประมาณกี่โมงแล้วต้นนาฬิกาซิกี่โมงแล้ว
ตอนนี้อ่าหกโมงสิบนาที
หกโมงสิบนาทีนะฮะแต่ว่ายังไม่มืดเราขับเข้ามาดูเพราะว่าอุ๊ยไม่ได้มาตั้งกี่ปีแล้วเนาะ
โอ้เกือบสิบปีแล้วมั้ง
สมัยก่อนเราจะมาทำบุญที่วัดอ่า
พี่เวศ
ประสิทธิเวชคลองสิบห้าเนี่ยบ่อยตอนที่ทำงานอยู่ในกรุงเทพนะฮะ ก็วันนี้มาทำธุระแถวลำลูกกาก็เลยแวะ เขาจะมีแบบไม้ดอกขายเยอะมากแต่ตอนนี้เราอยู่ในโซนของ กระบองเพชรใช่ไหมต้นเขาเรียกต้นกระบองเพชรเนาะ
อะไรว่ายิมโนหัวสี
อ๋อ
ยิมโน
ยิมโนหัวสี หัวสีขาวอันนี้ผมสีขาว
ยิมโนสีแดง
<laughs> ผมเริ่มมีสีขาวเขามีร้านกาแฟด้วยนะต้น เข้าไปดูไหม
ไปดูกาแฟ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันร้านกาแฟ อืม ใครที่ชอบต้นไม้มาดูได้นะครับเยอะเลยอะ เนาะ อืม งั้นเราเข้าไปด้านในไหมต้น
กาแฟเขาเปิดหน้า